ครับ สวัสดีครับครับ วันนี้วันที่ 5 สิงหาคมครับอยู่ที่ ตำบลท่าช้างครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติโคราชตอนนี้เองครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายๆนี่แก่ ตอนนี้ก็มาดูบริเวณที่เขาขุดซากดึกดำบรรพ์ บริเวณบ่อทรายห่างจากนี้ไปประมาณ 400-500 เมตรครับ นะครับ มีบ่อทรายที่ 1บ่อทรายที่ 2ฝั่งนู้นครับข้ามทาง อันนี้คือเป็นจักราช โคราชไปพิมายตรงนี้บริเวณอำเภอเฉลิมพระเกียรติจักราชคือแถลงอะไรเงี้ยนะแต่ตอนนี้ก็ข้างนู้นมีบ่อทรายอีกบ่อหนึ่งเป็นของเอกชนครับเขาพบ แล้วก็ขุดลงไปประมาณ15 เมตร นะครับต้องขุดพบตั้งแต่ 2529 นะครับแต่อยู่ตำบลท่าช้างแต่ท่าช้างไม่เกี่ยวช้างดึกดำบรรพ์ สมัยรัชกาลที่ 5ช้างนี่เขาขนของข้ามลำมูลนี่ลำมูลครับเนี่ย ลำมูลข้ามไปข้ามมาเพราะนั้น มันมีเรือ แล้วมีทางรถไฟแต่ก่อนเนาะแล้วก็ใช้ช้างขนมาเพราะนั้นแต่ก่อนเขาให้ตั้งชื่อ ได้ตั้งชื่อว่าตำบลท่าช้าง ปัจจุบันเขาเปลี่ยนเป็นชื่อ ยังเป็นตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับตอนนี้มาดู ซากขุดดึกดำบรรพ์ที่บ่อทรายเขาขุดได้นะครับนี่ห่างจากนี้ไป เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปครับไปที่เอกชนขออนุญาตเขาเลย มันมีช้างนี่4 งาครับ งาบน2อย่างใหญ่ ล่าง2อันนี้เป็นจำลองโดยทีมงานของพศประเทืองราชภัฏธรรมศาลาและทีมงานนะครับ
ด็อกเตอร์
ดร.ประเทืองนะครับ โอ้ ชื่นชมฝีมือแกมาก ตอนนี้ก็ แกเกษียณยังไม่รู้
เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วครับ
หลายปีแล้ว
หลายปีตอนนี้ก็มาดูครับเนี่ย8 เชือกครับราคาช้างดึกดำบรรพ์อันนี้ช้างยาวมากเขาบอกว่า เมื่อกี้คุณลุงเล่าให้ฟังว่าสูงใหญ่กว่าช้างปกติประมาณ3 เท่า นะครับ อันนี้จำลองเท่าเดียวสูงใหญ่กว่านี้ครับนี่ก็ อันนี้ก็ช้าง ใหญ่มากเลยครับเหมือนช้างปัจจุบันแต่ว่ามันใหญ่กว่านี้นะครับไปดูครับช้างสีงาช้างสองก็มี นะครับ อันนี้ก็ข้างบนมี2 งาใหญ่ข้างล่างก็มี2 งาเล็ก นะครับ อยู่ใต้ปากปกติตรงนี้เป็นจะงอยปากกินเขา กินยางประมาณ อันนี้ตัวที่3ตัวดูตัวที่4ครับ อันนี้ก็4 <laughs> ข้างบนเป็น2 งาครับแต่ข้างล่างเหมือนแบบเหมือนฟันเล็กน้อยนะแต่มันอยู่ก็ตรงนี้ปากอ่ะมันเป็นจอบอ่ะ ก็เลยจอบเสียมอะไรเนาะ จอบเสียม จอบ เสียมครับ ครับอันนี้4 ตัวเราไปดูฟังกันด้วยครับ ก็ ตรงนี้ก็จะมีประวัติครับประวัติเรามีที่ไปที่มาของการสร้างของการขุด มาดูได้ เป็นสิ่งที่ นักธรณีวิทยาต้องมาเรียนรู้นะครับ ก็ ยกนิ้วให้ ดร.ประเทืองครับ ราชภัฏโคราชนะครับตอนนี้ก็ มาใครเรียนท่านนี้ก็มาปรึกษาท่านได้ราชโคราชครับนี่ก็เป็นช้างอีก มันมี7เชือกเนาะ นี่ก็อีกทรงหนึ่ง มีงาข้างล่างครับข้างบนไม่มี นี่ครับ สวยมาก คือไม่ใช่สวยหรอกจะพูดยังไงล่ะ เป็นอะไรที่อัศจรรย์ที่คนค้นพบเนาะ แต่นี่ของจริง เมื่อกี้ผมผ่านอบตนี่ครับอบตนี่ครับอบตท่าช้างช่องนี้มันช่องเห็นอบตท่าช้างไหมครับ เมื่อกี้ผมผ่านไปคุยกับลุงโต้งนะครับเขาเก็บไว้อยู่ เก็บพวกกระดูกฟันของแท้นะเก็บไว้รัดพลาสติกไว้ส่วนหนึ่งอยู่ที่นี่อีกส่วนหนึ่งไว้ที่บ้านไม้กลายไปเห็นที่กกเดือน5ที่ข้างมทสมหาลัยเทคโนโลยีสุรารี แหล่งใหญ่อยู่นู่นแต่ส่วนหนึ่งอยู่ที่นี่เมื่อกี้ผมไปจับดูโอ้โหของแท้เป็นฟันเป็นหินน่ะกระดูกเป็นหินเอาเก็บไว้ส่วนหนึ่ง ครับไอ้ช้างก้อนนี้ครับ ก็จะสี่งาเหมือนกัน ใหญ่เล็กยังสอง บนสองล่างสอง ครับ สุดท้ายคล้ายๆช้างปัจจุบันแต่ตัวใหญ่มาก นะครับ ตากล้องมาทางนี้ครับจะไม่สมุด ครับ ใครสนใจก็มาแวะเยี่ยมเยียน ซากดึกดำบรรพ์ ซึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าเขาบอกว่าทุกตารางนิ้วตารางเซน ผมว่านะไปตรงไหนก็เจอในสายตาผมนะแต่ว่าแหล่งเนี่ย มันอยู่ข้างล่างใต้ดินลงไปประมาณ15 เมตรก็สามนายชื่ออะไรสุขซักในแสงคนเก่าแก่ที่ก็ทำ ซากไอ้ ทรายดูทรายประมาณปี29แล้วก็มาเจอ เขาเก็บไว้ด้วยบางส่วนเขาก็ตอนนี้เขาก็ไปเห็นเขาก็ไปเก็บไว้ที่ไหนล่ะเขาก็ไปค้นคว้ากรมศิลปากรทราบเขาก็มารู้บริเวณนี้18 ไร่ครับ18 ไร่เขาก็มาบูรณะ นะครับก็ได้งบประมาณจากหลวงมาด้วยบางส่วนเขาวางแผนจะทำหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆนะครับ ถ้าสร้างมีของดีเยอะนะครับ มีสะพานดำ มีไทรงามซึ่งมีต้นเดียวเดี๋ยวพาไปดูไทรงาม นะครับแล้วก็มีบ่อดูดทรายอันหนึงเป็นของเอกชนอีกอันหนึ่งเป็นเอกชนทั้งคู่แหละแต่ว่าเขา ถ้าจะดูก็ต้องไปบอกเขานิดนึง เขาที่กรมศิลปากรเขาดูดไปเนี่ยประมาณเนี่ยหลากหลายโอเคครับวันนี้ก็มาแวะเยี่ยมเยียน นำความรู้มาฝากดีกับพี่น้องบ้านดีครับสวัสดีมีตังค์ใช่ครับ